สวัสดีครับกลับมาอยู่ในเกม Machan-N Cat ครับ อยู่กับด่านที่มีชื่อว่าภัยระดับเมกะครับผม อ่าเป็นด่านตบเจ้ายักษ์อีกหนึ่งตัวครับ เจ้ายักษ์อ่ารู้สึกว่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนปะ ปะ อยู่ที่ด่านที่สิบครับ จุดตรวจครับผม นี่ไง เจ้ายักษ์ที่เป็นผีเสื้อกลางคืนจริงๆด้วย ไปครับ ไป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 เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ มา แต่ตัวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ค่อนข้างอ่อนเลยแหละ ผมดูแล้วมัน อ่อนมากๆเลยครับ ไปครับ เจ้าว่ายน้ำไปครับผม มามามาอ่ะ มันออกมาแล้วเนาะ ตัวมันไม่ค่อยเก่งครับ รู้สึกว่าตัวมันบางมากๆเลยครับ ด่านที่สิบเนาะ แต่ด่านที่ยี่สิบก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเก่งไหม บึ้มไป เนี่ยมันกระเด็นง่ายมากเลย โอเค ตัวปัญหาก็น่าจะเป็นแค่ลูกน้องมันมากกว่าครับ อิซานากิครับผมไป โอเคครับ ขอแค่อิซานากิเสียบโดนเนาะ เดี๋ยวมันก็ตายครับ แป๊บเดียวละครับ เสียบไปน้อง ฉับฉับฉับ เออ โอเค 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 ปัญหาคือเจ้ากอริลลาดำนี่แหละ เอาวิญญาณไปก่อนครับ ผลักไป เสียบ ฉับ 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 ไม่ตายด้วยแฮะ เจ้ากอริลลาเนี่ย อึดเหมือนกันนะเนี่ย หรืออิซานากิเสียบไม่โดนก็ไม่รู้ครับ เสียบไปอีกทีนึง เสียบสวย โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ เจ้าบอสมันไปละ มันค่อนข้างบางสุดๆไปเลยครับผม โอเคครับ จบบ้าน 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 ไง ชิวๆครับด่านนี้ อ่ะ ปืนใหญ่ไปครับผม กดไม่ติดด้วย ไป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  เออ นั่นแหละ จบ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  เรียบร้อยครับ ได้เป็นน่าจะสองตัวครับ อ่ะ สองตัวจริงด้วยครับผม มีด่านต่อเนื่องไหม ไม่มีครับ โอเคครับผม แถมอีกหนึ่งด่านแล้วกันนะครับ ด่านนี้นะครับ การขุดของจักรพรรดินีครับผม อ่ะ ไป อยู่ที่ด่านที่สี่ครับ ด่านวิเคราะห์ครับผม ไป ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ไป จะได้ไม่เสียเวลาครับ โอเค เริ่มแรก จะมีตัวอะไรออกมา อ่า เจ้าบ้านั่น งั้นเอาเจ้าเทพีไปเลยครับผม ไปทำลายเกาะมันหน่อย เลือดมันน้อยครับ แต่โล่มันหนา ไอตัวบ้านั่นน่ะ เสียบไปเลยน้อง เสียบ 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 เสียบไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอปล่อยตัวอะไรดีอ่ะ อิซานากิไหม อืม ดีไหม อิซานากิดีไหม อ่ะ รอ สี่พันห้าร้อย ครับ ปล่อยอิซานากิแล้วกันนะครับ มามามา เสียบไปเลยน้องเทพี นั่นแหละ โอเค เจ้าบ้านั่นมาละ อิซานากิครับผม ไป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  เอาวิญญาณไปก่อนครับ เสียบ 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 ดีมาก ดีมาก โอเค ประมาณนี้ครับผม ถ้าขวางไม่ได้ก็น่าจะชิลอยู่ครับ ขอแค่อิซานากิเสียบได้ครับ เสียบไปเลยน้อง สวย โอเค แมวน้ำมันอึดเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ไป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  ส่งของ สวยครับ ส่งของ เสียบไปอิซานากิ ดีมาก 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 อ่ะ ต่อไปปล่อยใครดี แคลรี่ดีไหม แคลรี่น่าจะคุ้มครับ เสียบไปเลยน้องอิซานากิ เสียบ ฉับ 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 โอเค แคลรี่ครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ น่าจะเคลียร์ง่ายๆครับ เป่าตังครับผม เรียบร้อยครับ อิซานากิผมกระเด็นแล้วหนึ่งรอบ เสียบ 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 ไม่ตายแฮะ อึดสุดๆ อึดมากๆ เยละ เยละ โอ้โห อย่าบอกนะว่าจะแพ้ โหผมไม่ชอบเจ้ากอริลลาเบฮมอสเลยอะมันเถื่อนเกินอะอ่ะไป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 ได้อยู่ครับได้อยู่ครับอ่าประมาณนี้ครับผม โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ดาจิไปครับผม อ่ะไปจบบ้านมันเลยแล้วกันนะอ๋อลืมไปด่านนี้ปล่อยได้แค่สิบห้าตัวนะก็ใช้คุ้มเหมือนกันให้ ไปครับไปไปจบบ้านมันจบบ้านมันจบบ้านมันดีนะอิซานากิผมไม่ตายอ่ะไม่งั้นซวยเลย เป่าตังครับเป่าตังครับประมาณนี้ครับผมน่าจะเคลียร์แบบชิวๆละ อ่ะดูซิว่าจะได้อะไรรอบนี้ เฮ้ยไม่ชิวไม่ชิวละไม่ชิวละจะโผล่มาทำไมเนี่ยเฮ้ยจบจบจบรีบเคลียร์รีบเคลียร์ปืนใหญ่ไปก่อนครับปืนใหญ่ไปก่อนเลยยุงห่างดิ ฮ่อฮ่ออิซานากิเสียไปน้องแย่ละอิซานากิผมน่าจะตายเฮ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับรีบรีบตีบ้านรีบตีบ้านรีบตีบ้าน แย่ละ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 โฮ้โฮ้เฮ้ยเฮ้ยไม่มันนะเนี่ยไม่สนุกครับไม่สนุกครับผม แย่ละโอ้โห อือหือปัญหาคือปล่อยได้แค่สิบห้าตัวนั่นแหละครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้โหมีตัวซากด้วยแฮะ บ้าเอ้ย carry เผาไปโดนเรียบร้อย carry ผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย แย่ละครับแย่ละครับแย่ละครับอิซากิอิซากิออกมาหน่อยน้องโอเคโอเคได้อยู่เสียบไปน้องฉับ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 โอเคครับแล้วก็วิญญาณไปครับผมดันมันออกไปก่อนดีมาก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  ประมาณนี้ครับไหวอยู่ไหวอยู่แทนที่จะไปจบบ้านมันเลยไอ้บ้าเอ้ยบ้านมันดันไม่แตกอีก อ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เสียบไปดีมากดีมากเป่าตังครับผม ไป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 รีบไปเคลียร์รีบไปเคลียร์รีบไปเคลียร์จะได้ไปจบบ้านมัน อ๋ออิซากิผมกระเด็นละอย่าให้อิซากิตายพอครับ carry ไปครับผมลิกิไปครับ มาได้อยู่ครับอ่าค่อยๆทำ damage มันไปครับผม carry เผาไปดีมากน้องเสียบไปอิซากิโอเคครับไปละไปจบบ้านต่อเลยอย่าบอกนะว่ามีตัวที่สามอ่ะ ถ้ามีตัวที่สามนี่แบบบ้าเอ้ย อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยละได้อะไรครับอ๋อได้เป็นแมวแฮะ แมวใหม่ครับผมแมวใหม่ครับไข่โบราณ เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับ แล้วก็อีกสามสิบกระป๋องแมวครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าตามันดีกว่าครับ อ่ะนี่คือหน้าตาของเจ้า เอ็น ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับมันกินของค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะหินเหลืองเนี่ยเยอะเกินสิบอันเนี่ย อ่ะผมมีไม่พอด้วยเนาะเดี๋ยว น่าจะต้องเก็บไว้ก่อนครับเจ้าตัวบ้านนี่ อ่ะเจ้าตัวบ้านนี่มันเก่งกับเจ้าอากุด้วยเนาะก็ตีเดียวครับไม่มีอะไรมากครับผมอ่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ